สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก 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 ลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ เดือนที่ดาวศุกร์ได้โคจรไปอยู่ในเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ แล้วก็ไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ส่วนดาวอาทิตย์นั้นนะครับ ก็มาอยู่ในตำแหน่งโยกหน้ากับชาวลัคนาราศีมิถุนได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ยังมีดาวพุธอีกหนึ่งดวง ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมิลัคนาราศีมิถุนโดยตรงไปได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุด ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเดือนแห่งความเข้มแข็งด้วยดาวที่ทรงคุณเป็นเกษตรและมหาอุดของดาวพุธตรงนี้ และในความที่เป็นดาวพุธที่เป็นเกษตรและมหาอุดตรงนี้ไปอยู่ในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงาน และที่เรือนการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นก็มีดาวพฤหัสเป็นเกษตรอยู่อีก เป็นเดือนที่โดดเด่นมากๆ โดดเด่นโคตรๆในเรื่องของการงานของชาวมิถุน โดดเด่นในประการที่หนึ่งคือใครที่รองานอยู่หรือดีลงานค้างไว้และยังไม่ได้สรุปสักทีหนึ่งในช่วงที่ผ่านมา มีโอกาสจะสรุปในทางที่ดีได้ในช่วงเดือนสิงหาคมตรงนี้ ดีในประการที่สองหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานหรือใครนะครับที่รอตำแหน่งรอข่าวดีอะไรบางอย่างในเรื่องของงาน ก็สงสัยน่าจะมีข่าวดีนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมตรงนี้อีกเช่นกันและอีกประการหนึ่งสำหรับชาวมิถุนที่นะครับต้องการจะทำกิจการหรือทำธุรกิจหรือเริ่มต้นอะไรของตัวเอง ในช่วงเดือนสิงหาคมตรงนี้เหมาะมากๆ ผมเชื่อเหลือเกินว่าตามโยกเกณฑ์ของดวงดาวแล้วจะนำพาความสำเร็จมาให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนได้ไม่ยาก หรือใครที่มีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาการงานไม่ค่อยแน่นอนจุกจิกนู่นจุกจิกนี่จุกจิกนั่น สิงหาคมขยับดีขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นก็หามาหาได้หาเก็บแล้วก็ใช้จ่ายออกไปพอๆกัน ถ้าถามผมตรงนี้ในเดือนสิงหาคมนะครับถึงแม้การเงินจะไม่ติดลบ นะครับแต่ว่าก็อืมนะมีรายจ่ายรออยู่จุกจิกเหมือนกัน แล้วก็เป็นช่วงเดือนของชาวมิถุนที่อยากจะได้ของสวยงามอยากจะได้โน่นได้ดีมาประดับบารมีหลายๆอย่างซึ่งก็แน่แหละครับมันก็ต้องใช้เงินซื้อถูกไหม นั่นก็หมายความว่าคุณอาจจะหมด สตุ้งสตังไปกับข้าวของเสื้อผ้าเครื่องประดับแต่งบ้งแต่งบ้านแต่งรถหรืออะไรก็ตาม ที่เป็นเหตุปัจจัยให้มีการใช้จ่ายเงินออกไปแต่ก็ถือว่าไม่ขัดสนนะครับยังมีความมั่นคงในสถานภาพในเรื่องของการเงินดีอยู่ หนึ่งถึงห้า สิงหาคมหงุดหงิดใจวุ่นวายใจไม่สบายใจ นะครับอาจจะมีปัญหาจุกจิกในเรื่องความสัมพันธ์อะไรบางอย่างหรือใครคนใดคนหนึ่งสร้างความรำคาญใจให้กับชาวลัคนาราศีมิถุน หกถึงสิบ นะครับ happy ขยับดีขึ้นเป็นช่วงที่คุณนั้นมีความสุข enjoy กับการกินการพบปะผู้คนเอ่อการได้พักผ่อนการได้เที่ยวอย่างสบายอกสบายใจในช่วงวันที่หกจนถึงวันที่สิบ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ช่วงนั้นการเงินจะดี น่าจะมีเงินเข้ามาจากตรงนี้ตรงนั้นหลายๆทางแต่รวมๆก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ดี สิบหกถึงยี่สิบ ระวังช่วงนั้นจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดใจนะครับจากคนใกล้ตัวหรือคนรักนำเรื่องจุกจิกใจมาให้ แต่ก็เป็นช่วงสั้นๆเท่านั้น พอ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า การเงินจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งติดต่ออะไรก็ได้ผลโดยเฉพาะใครที่ทำงานในเชิงนายหน้าหรืออาชีพอิสระมีโอกาสจะติดต่อเจรจาหรือแม้แต่อยู่ในฝ่ายการตลาดหรือ sales marketing ก็แล้วแต่นะครับลูกค้าจะดีแล้วก็ ยี่สิบหก จนถึง สามสิบเอ็ด ช่วงนั้นคุณอาจจะมีความรู้สึกจุกจิกหงุดหงิดกับคนรอบข้างเล็กน้อย ในเรื่องของความรักนะครับมิถุนพึงพอใจใครอยู่ใครพึงพอใจมิถุนอยู่โอกาสจะมีการสานต่อความสัมพันธ์กันในทางที่ดีก็มีแต่ช่วงที่ไม่ดีก็บอกช่วงไปแล้วในช่วงวันที่ยี่สิบ เอ่อ สิบหกถึงยี่สิบ มิถุนาช่วงนั้นสานความสัมพันธ์ คุยกันอาจจะไม่ค่อยเข้าที่นักนะครับมันก็เป็นช่วงสั้นๆนะแต่ว่านอกนั้นภาพรวมๆถือว่าความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสสานความสัมพันธ์ไปได้นะครับจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดก็แค่ช่วงที่บอกเท่านั้น คนที่มีคู่คนที่มีแฟนอยู่แล้วความรักก็จะ happy นะเจรจาตาอวยอะไรกันก็ไปได้ในทิศทางที่ดีก็คงจะมีแต่ช่วงวันที่บอกนั่นแหละก็คือวันที่สิบหกจนถึงยี่สิบช่วงนั้นคนที่มีแฟนอยู่คุยซ้ายมันไปขวาคุยขวามันไปซ้ายคุยกันไม่ค่อยเข้าใจก็พยายามปรับพยายามจูนสักนิดหนึ่งผมว่าน่าจะโอเคขอให้โชคดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล